ก็เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้นะครับ ก็ขอ อวยพรให้กับแม่พัดแล้วก็แม่แก้วนะครับผม ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตชีวิตดีอยู่แล้ว ขอให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็อะไรที่ ทำผิดพลาดกับตัวบัดดี้เอง อะไรที่ทำให้ทุกข์ใจเหนื่อยใจ อะไรที่ทำให้ลำบากใจ อะไรที่ทำให้เป็นทุกข์ ก็ขอให้อภัยบัดดี้ด้วยนะครับ
สาธุเอาหัวสุขขัง สาธุ
โอ้เจริญเจริญนะพ่อนะ
อย่างนี้ขึ้นไปคร
ครัับ
บ เก่ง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 ตลอดปลอดภัยจากภัยทั้งปวง
อื ม อืม
สาธุ
ดู เจริญเจริญพ่อเอ้ย
ครับ
ครับ
สาธุ
อืมเอามาดมหัวเหม็นด้วยเหม็นปันใดมาทดสอบ
เนี่ย
อืม
อืมไม่เหม็นหรอก
คำคูณคำคูณคำคูณ ดมคำคูณ
ไม่คุณ
อืม